แกจะมืดและกลับบ้านกัน
เครเครกลับก็ได้ ตายและแกมันเอากระเป๋าจ้ะ
นี่ใช่กระเป๋าของน้องไหมครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เอามาคืน
ไม่เป็นไรครับ ว่าแต่น้องสองคนชื่ออะไรหรอครับ
ชื่อโมค่ะอายุสิบสี่
ชื่อฝ้ายค่ะอายุสิบสี่
น้องฝ้ายน้องโมพารุ่งนี้มากินข้าวที่บ้านพี่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ แล้วพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อต้นครับ อายุสิบเจ็ด
หนูกับเพื่อนกลับบ้านก่อนนะคะ
เครครับ เรารีบกลับบ้านดีกว่า
แกแกเราเหมือนลืมไรเลย
แล้วแกลืมไรอะ
ก็ลืมขอพิกัดบ้านพี่ต้นไง
จริงด้วย พี่ต้น
พี่ต้น ขอพิกัดบ้านหน่อยค่ะ
ได้ครับ เสร็จแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แกเมื่อไหร่จะถึงบ้านพี่ต้นอะ
ไม่รู้ มึงใครเนี่ย
มึงสองคนเอาเงินมาถ้าไม่อยาก
ไม่มี
ถ้าไม่มีมึงก็
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอะ
น่าจะฟ้าผ่ามั้ง รีบไปกัน
เฮ้อกว่าจะมาถึงบ้านพี่ต้นโคตรเหนื่อยเลยอะ
อืมใช่ แล้วพี่ต้นอยู่ไหมเนี่ย
มากันแล้วหรอครับ เข้ามาในบ้านเลยนะครับ
เครค่ะ
เครค่ะ
น่ากินมากเลยอะ แซบอีหลี
โคตรแซ่บเลยอะ
อร่อยมาก
พี่ต้นขนูกับเพื่อนกลับบ้านก่อนนะคะ
เครครับ รีบเข้าบ้านดีกว่า
เฮ้อเบื่อจัง ชวนฝ้ายมาเล่นเกมโรบูทดีกว่า ฝ้าย มาเล่นเกมโรบูทด้วยหน่อย
เคร เล่นด้วยก็ได้
พวกเธอเข้ากลุ่มเราไหม
เคร
เคร
ฉันทำแจ่วฮ้อนทำแจ่วฮ้อนกินตอนแลงทำแจ่วฮ้อน
ทุกคนเราขอเชิญเพื่อนใหม่เข้ากลุ่มนะ
ฟ้าใสเชิญฝ้ายกับโมเข้ากลุ่ม
เรามาแนะนำตัวกัน เราชื่อไมมิ้นอายุสิบสี่
เราชื่อมาร์คอายุสิบเจ็ด
เราชื่อฟ้าใสอายุสิบห้า
เราชื่อฝ้ายอายุสิบสี่
เราชื่อโมอายุสิบสี่
กูชื่อพ่อยอายุสิบสามนะอีควาย
จ้าอีชะนี
มึงกล้าด่ากูเหรอ
พอพออย่าทะเลาะกันเลย
ทุกคนไปเล่นแม่ป่าบีสี่คนกันไหม
แหกแหกตาดูด้วยเจ้าสาวกลุ่มเรามีหกคน
มึงกับอีโมก็ไม่ต้องเล่นสิ
กูไม่เล่นอยู่แล้วจ้า เพราะกูไม่อยากเล่นกับชะนีที่เอาแต่แหกปากไปวันๆจ้า
กูไม่เล่นเหมือนกันมาคะจะเล่นกับหนูไหมคะ
กูก็ไม่เล่นเหมือนกัน
กูไม่เล่น
เอออีโมอีไฟ
เย่เย่เย่ควายไปแล้ว
โมโม
มีไรอะ
มาคุยกันในแชทส่วนตัวหน่อย
เคร
ฝ้ายกว่าว่าโมไปคุยอะไรกันกับมากะ
ไม่รู้อ่ะ
เรียกเรามามีไรอะ
ฝ้ายคือว่า เราชอบเธออะ มาเป็นแฟนกันนะ
เป็นก็ได้ ต่อไปนี้เขาจะเรียกเธอว่าเตงแล้วเธอก็ต้องเรียกเขาว่าเตงนะ
กับเตง เตงเข้ากลุ่มกัน
กูจะต้องการจัดอีโมอีไฟให้ได้ แล้วกูจะการจัดมันยังไงดีวะ คิดออกละ กูจะต้องใส่ร้ายอีโมอีไฟว่ามันมาด่ากูแล้ว อีโมอีไฟก็จะโดนเตะออกจากกลุ่มแล้วพี่มาก็จะมาเป็นของกู รีบเข้ากลุ่มดีกว่า
ทุกคนเราไปขี้แปบนะเดี๋ยวเรามา
ฝ้ายมาไปคุยไรกันมาอะ
เปล่าเปล่าไม่มีไร
แน่นะ
ยอมบอกก็ได้คือมากขอเราเป็นแฟนอะ
ทุกคนไปเล่นแมปเก้าสิบเก้าคืนกันไหม จอยตามเรามานะ
เอาอีพวกนั้นไปไหนหมดวะ สงสัยกูน่าจะมาเร็วเกินไปมั้ง จะตีสองละกูรีบไปนอนดีกว่า
ยังไม่มีใครตื่นเลยเหรอเนี่ย นั่นร้องเพลงดีกว่า
โมอีไฟมาคุยในแชทส่วนตัวกับกูหน่อย
โอฝ้ายอัดคลิปไว้ด้วยนะ
เตงอัดเสียงไว้ด้วยนะครับ
เคร
อีโมอีไฟมันไปไหน
แชทส่วนตัวมันเข้ามาคุยกันได้แค่สองคนจ้าอีโง่
อีโมมึงมันโง่กูจะใส่ร้ายมึงจนมึงโดนเตะออกจากกลุ่ม
เรื่องของมึงจ้า
อีไฟกว่ามึงจะมามึงไปตายที่ไหนมาวะ มึงมันโง่มากๆ กูจะใส่ร้ายมึงแล้วกูก็จัดสร้างเชดปอมาใส่ร้ายมึงกับอีโมด้วยห้าร้อยห้าสิบห้า
งั้นกูไปแล้วนะไม่อยากยืนฟังชะนีแหกปากอยู่ตรงนี้
กูรีบกลับเข้ากลุ่มดีกว่า
ใครเอาเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไม่รู้
ฮือทุกคนฝ้ายกับโมมาตบเราอะเรายังไม่ได้ทาอะไรเลย เรามีหลักฐานด้วยนะ
ใครๆก็รู้จะลาว่ามันคือคลิปปลอม
อย่าไปเชื่อมันนะนั้นมัน
อีพลอยมึงหยุดตอแหลเถอะกูรำคาญอีเหี้ยพลอยแม่งเสือกตอแหลตั้งแต่วันแรก ที่เข้ามาในกลุ่มและตอแหลได้ทุกเรื่องตอแหลได้ทุกเวลาเลยนะอีพลอย
เยอีตัวปัญหาออกไปได้สักที
พอมันออกไปโคตรโล่งหูเลยอะ
ทุกคนเรากับฟ้าใสจะไม่ได้เข้ากลุ่มนี้แล้วนะคือว่าเรากับฟ้าใสจะได้ไปเรียนที่ญี่ปุ่นอะ
แล้วไปกี่ปี
สองปี ทุกคนจะตีสี่แล้วไปนอนกัน
ฝันดีนะครับเตง
ฝันดีนะเตง
คู่นี้หวานกันจัง
ทุกคนไปนอนกันได้ละ และสุ่มไรเนี่ย ลองสุ่มดูก็ได้ กลุ่มรีบเข้ากลุ่มดีกว่า
Жу-жу-жу, жу-жу-жу. Ах, как вкусно, ням-ням-ням. Мипа.
Жу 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 жу.
ทุกคนได้ไปสุ่มประเทศของตัวเองมาปะ
สุ่ม
แล้วสุ่มได้ประเทศอะไรกันอะ
เราได้ประเทศไทย
We got England.
เองพูดภาษาอังกฤษได้ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
Do not know.
เราได้ประเทศไทย
ทุกคนเราขอเชิญคนเข้านะ
เคร
Yay, finally a guy has joined the group.
มาแนะนำตัวกัน
ทุกคนตอนเย็นไปตลาดกันไหม
อีโมอีไฟกูจะต้องการจัดมึงให้ได้ นั่นมันอีโมอีไฟนี้
ปะแกกลับบ้านกัน
อืมเครหมอคะหมอคะตอนนี้แฟนหนูเป็นยังไงบ้างคะ
เสียใจด้วยนะคะคนไข้เสียชีวิตแล้วค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วงั้นหมอขอตัวนะคะ
อยากเฮ้ยอยากเจอพี่ต้นอีกจัง แต่ชาตินี้เราคงไม่ได้เจอกันแล้ว
คล้ายต้องมนต์สะกดวินาทีนั้น เหมือนดังโลกพลันหยุดหมุนทันใด แล้วเธอก็เดินออกไป ห่างออกไป ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มให้ฉันเสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรแม้แต่เอ่ยคำใด ฉันต้องทำอย่างไรให้ได้พบเธออีกครั้ง ฉันจึงวนกลับมา วนกลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่ตอนนั้น ฉันยังวนกลับมา วนกลับมาและหวังว่าเธอและฉันจะกลับมาพบมาเจออีกครั้ง ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไป เธอเอ่ยคำในหัวใจ